สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมสรุปจากไลฟ์สดในงาน Jump Festa นะผมเกี่ยวกับเกม One Piece Odyssey นะฮะก็ไลฟ์สดนี้เนี่ยคนไทยทุกคนเนี่ยไม่มีโอกาสได้ดูเลยนะผมต้องหมุดไปดูเท่านั้นนะฮะตอนแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะผมนอกจากคิงนะแต่สุดท้ายก็มีนะผมโดยเป็นอีเวนต์นะผมแจกฟรีนะผมตัวละครใหม่จากเกมใหม่นะผมจากเกม One Piece Odyssey นะฮะก็สามารถเข้าไปรับได้เลยนะผมวันพรุ่งนี้นะผมเข้าไปรับได้เลยวันพรุ่งนี้นะฮะก็น่าจะเป็น login นะผมก็เข้าไปปุ๊บเนี่ยน่าจะได้เศษหรือเปล่าหรือว่าจะแจกเป็นตัวเลยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมหรือว่าอาจจะต้องเก็บเศษอะไรแบบนี้ผมก็ต้องรอดูวันพรุ่งนี้นะแต่ที่แน่เนี่ยคือแจกฟรีนะผม แล้วก็อีกประเด็นนึงคือมันอาจจะเป็นตัว4ดาวก็ได้นะผมอาจจะไม่ใช่3ดาวนะเพราะดูจากพื้นหลังนะผมแต่ว่าถ้าเป็น3ดาวมันก็น่าจะพอเดา skill ออกนะผมเพราะว่า3ดาวมันก็ skill น่าจะแบบไม่ได้เวอร์วังอะไรมากนะฮะแต่ถ้า4ดาวเนี่ยก็อาจจะพอแบบเอามาเล่นขำๆได้อะไรแบบนี้นะผมตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะมาเป็นตัวแบบ limited นะผมให้สุ่มอะไรแบบนี้นะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มาเป็นตัวแจกฟรีก็ถือว่าโอเคนะผมวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้โฟกัสคิงแบบเต็มที่เลยนะผมก็ยังดีครับจะได้ save เพชรเอาไว้นะผม โอเคผมคลิปนี้ก็มีมาเท่านี้นะผมอย่าลืมไป login เพื่อรับไอตัวใหม่ด้วยผมในวันพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะผมว่าคิงเนี่ยก็จะเข้าวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะโอเคผมใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะผมวันนี้เนี่ยผมตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ